กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติ พร้อมกับพันธมิตรชั้นนำ จัดงานมวยไทย Global Power King of Soft Power มวยไทย และธุรกิจเกี่ยวเนื่องสู่เวทีโลก จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-5 ธันวาคม 2566 บริเวณลานริเวอร์พาร์คศูนย์การค้าไอคอนสยาม เพื่อประชาสัมพันธ์ และสร้างการรับรู้ศักยภาพของมวยไทย สู่ระดับนานาชาติ ในฐานะกีฬา วัฒนธรรม และศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว เปิดพื้นที่โชว์ความคิดสร้างสรรค์ การต่อยอดมวยไทย ในเชิงธุรกิจและธุรกิจเกี่ยวเนื่องอย่างเต็มรูปแบบทั้งค่ายมวย สนามมวย ยิมสอนมวย และอุปกรณ์กีฬา ตลอดจนแฟชั่น ภาพยนตร์ แอนิเมชัน คาแรคเตอร์หรือเกม เพื่อตอบโจทย์รัฐบาลในการต่อยอดพลังสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรม และจุดเด่นของประเทศในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ
สวัสดีครับทุกท่านที่อยู่ณที่นี้และอยู่ทางบ้านนะครับ ก็พวกเราเองวันนี้ได้จัดงานใหญ่กันนะครับโดยความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนหลายองค์กรนะและเกี่ยวกับเรื่องของมวยไทย Global Soft Power ทุกท่านคงทราบดีแล้วนะครับว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยในการที่จะสนับสนุนให้มวยไทยเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอด Soft Power ของประเทศไทย ที่จริงก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับเพราะว่ามวยไทยเราทุกคนเนี่ย เป็นเจ้าของมวยไทยนะมวยไทยเป็นของเรา และก็มวยไทย กำลังจะเป็นสิ่งที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการกีฬาเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่จะนำไปต่อยอดให้กับประเทศต่างๆ200 กว่าประเทศในโลกนี้ ได้นำไปใช้นำให้เป็นประโยชน์นะครับการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะ มวยไทย Global Soft Power เนี่ยนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆหลายฝ่ายนะแม้กระทั่ง อดีตนักมวยทีมชาติและฝีมือดีของโลกเนี่ยและแต่เป็นคนไทยก็มาอยู่ที่นี่ ตัวนักมวยเองก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของเสื้อผ้า เท่านั้น ครับ จนภูมิใจครับภูมิใจกับความเป็นไทยนักมวยไทยเป็นของเราทุกคนครับในความคิดของผมเองเนี่ย มวยไทยเนี่ยนะครับเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเพราะมวยไทยนี่มันหลายมิติไม่ใช่มวยไทยคือการชกกันอยู่ในบนเวทีเท่านั้น จะเป็นเรื่อง เสื้อผ้าอาภรณ์แม้กระทั่งมวยไทยฟิตเนสนะฮะ รวมไปถึงเรื่องความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องมวยไทยนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมมวยไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติชอบอย่างมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมวยไทยเนี่ยจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญและเป็นพลังในการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้กับคนไทยอย่างมากเลยครับ พูดถึงทิศทางของมวยไทยแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ลักษณะหนึ่งคือในลักษณะของมวยไทยเพื่อการกีฬา กับลักษณะ มวยไทยเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์สำหรับมวยไทยในเรื่องของการกีฬาเนี่ย ขณะนี้ประเทศในโลกเนี่ยมีอยู่ประมาณ 200 กว่าประเทศ เป็นสมาชิกของมวยไทยแล้ว 152 ประเทศ แต่ยังมีอีกประมาณ 20 ประเทศเป็น waiting list เรายังไม่รับเขาเป็นสมาชิก เพราะอะไร เพราะเราต้องการให้เขาเนี่ยมีผู้ฝึกสอนมีครูที่มีวุฒิไปจากประเทศไทยนะครับ นั่นมองในแง่การกีฬา แต่มองในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับ มวยไทยเราเป็นที่นิยมแพร่หลาย แม้กระทั่งในเรื่องเครื่องแต่งกาย เราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยทุกคนนุ่งกางเกงมวยไทย ไปเดินอยู่ บนถนนอย่างนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราคือปี่กลองมวย หรือเรียกว่าดนตรีมวยเนี่ยนะครับ ใครจะไปแข่งขันกีฬามวยไทยที่ไหน ต้องมีปี่กลองตัวนี้นี่คือสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ แล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะครับ มวยไทยเนี่ยกับเรื่องฟิตเนสเนี่ยเป็นเรื่องที่คนต่างชาตินิยมมากเลยครับ
ครับก็ต้องบอกครับที่ท่านเรียนไปนะครับก็เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะฮะต้องบอกว่าน้องๆเยาวชนนะครับเราเป็นคนไทยร่วมกันภาคภูมิใจกับความเป็นไทยอัตลักษณ์ของความเป็นไทยรวมไปถึงวัฒนธรรมและประเพณีที่ชาวต่างชาติเขายอมรับเมืองไทยนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมสิ่งดีงามนี้ต่อไปครับเราเป็นคนไทยครับต้องช่วยกันครับผม
ผมพูดคำเดียวครับว่ามวยไทยหนึ่งเดียวในโลกครับ
ว่าไงฮะ หนึ่งเดียวในโลกครับผม
ดังนั้นเนี่ย ทางเราเองเนี่ยนะได้รับเกียรติจากทางไอคอนสยามนี่นะครับ แล้วก็ กระทรวงพาณิชย์นะครับ และโดยเฉพาะยิ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้มาร่วมงานกันครั้งนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมงานแล้วก็ติดตามงานของเรานะครับ ซึ่งเราคิดว่างานของเราก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นครับ เชิญชวนครับทุกท่านครับ สื่อมวลชนครับ